สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกคนค่ะ FC ของป้ากุลนำโชค เจ้าคุณพาโชคค่ะ ทั้งสองช่องเลยค่ะ เจ้าคุณพาโชคนี่ เลขออกวันเกิดเจ้าคุณนะค่ะ ที่ป้ามากๆนะค่ะ เจ้าคุณเกิดวันที่15ตุลาคมค่ะ วันที่15ตุลาคมเจ้าคุณพาโชคเนี่ยค่ะ งวดที่แล้วบ่ออก มาออกงวดนี้ค่ะ5115ค่ะ โอ้ยจังขนาดค่ะ ฝันคักฝันแน่เนาะค่ะเนาะฝันว่ารถมาชน ส้นบ้านนะคะส้นบ้านคุณยายค่ะ รถมาชนบ้านคุณยายรถพากันอยู่ทางข้างบนนะคะ อยู่ข้างบน บ่อันนี่มาลงมาไอ้เป็นว่าเฮาสิอยู่จังไดสิลงจังไดหั่นบันไดก็พังหมดแล้วว่าซั่นอยู่หั่นล่ะอยู่ทางเทิงหั่นล่ะว่าซั่นเนี่ยค่ะ เต็มเต็มเลยค่ะโอ้ยสิมีอีกจักเที่ยบ่น้อฝันจังซี่ค่ะ มานี่ก็เอามาใส่เลขมีที่มาเท่านั้นเลขมีที่มา มา62ค่ะเฮ็ดลูกศรให้ FC มา62แต่ว่าป้าขยับขึ้นแค่ตัวเดียวค่ะ เพราะว่าคิดว่าเลขมันขึ้นค่ะ ขยับขึ้นแค่ตัวเดียว62 63ค่ะ โอ้ยเต็มเต็ม เม็ดเดียวค่ะ ยิ้มได้ค่ะงวดนี้ยิ้มได้ <laughs> โธ่พอหวยออกก็ว่าโอ้ ทำหรือเปล่าล่ะว่าสั่น ขยับขึ้นขยับลงไหมว่าสั่นว่าโอ้ยขยับสิขยับแค่แต้มเดียวว่าสั่นโอ้ยค่ะ ได้คักๆค่ะ เลขเพิ่นมันบ่ไกลกันค่ะพระเพิ่นให้มาอันบ่ไกลค่ะ เพิ่นให้มาตัวเดียวค่ะ ให้มาตัวเดียวแต่ว่าป้ามาขยับเอาค่ะ ขยับให้ ถ้า แม่ป้ากุลเปิดกลุ่มแล้วค่ะเด้อเปิดกลุ่มให้เพิ่นนะคะ เปิดกลุ่มแล้วก็สิส่งให้เพิ่นว่ามีสมาชิกจักคนค่ะ เปิดสมาไอ้ให้เพิ่นว่ามีสมาชิกมาในกลุ่มจักคน ก็เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากเข้าเพราะว่าเลขเพิ่นน่ะสิปล่อยแต่ในกลุ่มนี้ค่ะกลุ่ม ตั้งใหม่นี่ค่ะ เบอร์ ที่ลงให้แล้วก็เบอร์ add ไลน์ก็คือเบอร์ หยังเนาะ <laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิเข้ามาในกลุ่มไลน์เก่าก็ได้ก่อนค่ะ เดี๋ยวสิบอกอีกทีหนึ่งสิเฮ็ด QR code ให้ค่ะ มันค่อยเข้าง่ายค่ะ ใส่ QR code ยิงสแกนเอามันค่อยเข้าง่ายค่ะ ถ้าสิพิมพ์เบอร์น่ะมันเข้ายากค่ะบางคนก็ว่าเข้ายากยากว่าซั่นว่า เข้ามาในไลน์เก่าก่อนค่ะไลน์ที่เฮาสิคุยกันนะคะแต่ว่าไลน์นั้นสิบ่คุยกันค่ะสิส่งตัวเลขให้ ถ้าเข้าได้แล้วก็สิ นั่นออกค่ะสิบ่คุยในไลน์นั่นค่ะ มาคุยในไลน์นี่เฮามีหยังคุยกันในไลน์นี่ค่ะไลน์เก่าค่ะ ไลน์ที่บ่ได้เสียตังค์นะคะ ไลน์นี่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อเข้าในกลุ่มเลขมีที่มานะคะ เพราะว่าสิได้บ่เว้าออกคลิปค่ะ สิบ่เว้าออกคลิปแล้วสิให้แค่คนในกลุ่มเท่านั้นเลขมีที่มา เลขหางเดียวแต่ว่าป้าสิขยับเฮ็ดให้มันเป็นหกหางค่ะ สิให้ไปกลับเลยค่ะ ให้ไปกลับเลขสิให้ได้หกหางค่ะ ตัวกลางแล้วก็ยับขึ้นขยับลง แล้วก็ไปกลับเท่านั้นค่ะสิเฮ็ดให้หกหางค่ะ ค่ะเพิ่นให้มากะป้าก็สิขยับให้ มันหางเทียมมันก็บ่เป๊ะค่ะ มันก็เคลื่อนค่ะเพิ่นว่านะ มันก็เคลื่อน แต่ว่าถ้าจะวิ่งนะ คือได้ตลอดว่าซั่น ที่สามงวดเพิ่นให้มานี่ก็คือเป๊ะค่ะถ้าสมมุติว่าสิวิ่งค่ะ งวดแรกๆเพิ่นให้มา20ค่ะ งวดแรกๆให้มา20ให้มันก็วิ่ง2ได้ค่ะ วิ่ง2ก็ได้2ต่อเลยค่ะ มันออก202ค่ะ เที่ยวว่างหันเพิ่นให้มา กะให้มา41ค่ะ กะถ้าวิ่งก็วิ่ง4ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิบอกจังซี่ให้วิ่ง ถ้าวิ่งก็คือสิวิ่งตัวนี้ ถ้าบ่มักวิ่งก็มักจับคู่ก็เอาจับคู่ก็ขยับขึ้นขยับลงก็ได้ค่ะ คิดว่า FC ว่ามันบ่หลายนี่เนาะค่ะ ป้าว่ามันบ่หลายค่ะ เลขหกหางนี่บ่หลายค่ะ โอ้ยจอบๆแนมๆเอาเลขเพิ่นน่ะก็หาได้ยากได้ซ่าค่ะ ป้าก็ ปกติก็ บ่เอาเลขผู้อื่นอยู่แล้วล่ะค่ะ เอาเลขแค่นี้ล่ะ เลข หมู่แล้วก็ หมู่ที่ส่งมาให้นี่ก็ เลขเจ้าของฝันเนี่ยค่ะ เลขเจ้าของฝันนี่ก็ เริ่มสิใช้ได้แล้วค่ะ ออกพรรษาเริ่มสิใช้ได้แล้วนะคะ ช่วงเข้าพรรษาป๊อปะแปะป๊อปะแปะแปะค่ะ ซุยหน้าซุยหลังค่ะ เขาอยู่ได้ทุกงวดอยู่ค่ะ แต่ว่าหันได้บ่หลายค่ะ ได้ทุกงวดแต่บ่หลายค่ะ ก็คือ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็ เข้ามาไล่ๆผู้ใดบ่ทันมีไลน์ก็เข้ามาไล่ๆเก่าก่อนก็ได้นะคะเด้อ เดี๋ยวป้าสิ ดึงเข้าในไลน์ใหม่ค่ะสิบอกว่าต้องเข้าแบบใดค่ะ ไลน์เฮาสิเฮ็ดเป็นไลน์ปิดนะคะสิ FC สิบ่ได้คุยกันค่ะ FC สิบ่ได้คุยกัน ค่ะ ปวดหัวค่ะถ้า FC คุยกันแล้วก็ ให้ FC มาคุยป้าตกับป้าโตต่อโตเลยค่ะ ก็คือมาคุยนะไลน์เก่าค่ะถ้าสิคุยก็คุยไลน์เก่าบ่ต้องพิมพ์คุยไลน์ใหม่ป้าสิบ่ตอบในไลน์ใหม่ค่ะไลน์ใหม่คือส่งหวยให้อย่างเดียว ฮู้บ่ว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดจั่งซั้น เจ้าของปึก เจ้าของปึกค่ะ สิไป เฮ็ดแบบซับซ้อนซ้อนโอ้ยปวดหัวค่ะ มันสิเป็นอัลไซเมอร์แล้วเด้คนเดี๋ยวนี้นะค่ะมันสวแล้ว ค่ะมันสวแล้วก็เห็นใจเนี่ยค่ะ เฮ็ดใจนะก็สิเฮ็ดกลุ่มแบบนี้ล่ะกลุ่มแบบปิดนี่ล่ะบ่ต้อง FC บ่ต้องคุยกันค่ะเฮ็ดได้แล้วก็ซื้อไผซื้อมันโลดเอาไผเอามันโลดค่ะไผอยากทุ่มก็ทุ่มไผอยากเบาก็เบาก็คือ สิบ่ต่อไปนี้สิบ่ให้ สิบ่ว่าบ่ให้เน้นซี้ลูกศรว่าป้าเน้นมันบ่แม่นค่ะบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นให้มาตัวนั้นเพิ่นให้มาตัวนั้น ซี้ลูกศร <laughs> ไปเน้นไปเอาแต่ตัวนั้นตัดตัวอื่นถิ่มมันโอ้ยเนาะก็คือดีโตนแต่เนาะเลขสี่หางนึงค่ะ เลขสี่หาง63 62 41 51เท่านั้นค่ะเลข ป้านะคะแต่ว่าเลขตัวนี้เพิ่นให้มาแต่ยามมื้อคืนค่ะ คืนวันที่31ค่ะเพิ่นให้มา แต่ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นให้มาแถมอีก ก็บ่รู้ว่าก็บ่ได้ถามว่า เลขมาจากไสอีหยังคือมีหลายตัวแท้ป้าก็บ่ได้ถามค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้ก็คือ686ค่ะเลข3ตัวกับ10ค่ะเลขที่มาตอนเที่ยงเกือบเที่ยงแล้วค่ะเมื่อวานนี้ ก็บ่เข้าเลขตัวนั้นบ่เข้าคือเข้าตัวนี้ค่ะ ตัวที่ส่งมากลางคืนนี่ค่ะ คือสิแม่นบ่อาจสิเป็นเพิ่น ได้ยิน มาจากทางอื่นก็ได้เลขที่มาส่งมาไว้นี่ค่ะแต่ว่าเลขตัวนั้นคือเป็นเลขที่เพิ่นเฮ็ดเอาค่ะที่เพิ่นเฮ็ดคำนวณเอาเพิ่นเฮ็ดเอาค่ะบ่รู้ว่าคำนวณหรือหยังล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเอาบ่รู้ว่าเพิ่นเอาหยังเฮ็ดก็เฮาก็บ่สอดอกค่ะเพิ่นให้เป็นตัวเลขมาก็คือจบแล้วค่ะ <laughs> งวดที่แล้วก็ได้แต่แค่เลขวิ่งค่ะมันก็มา4เนาะค่ะมา41เนาะมา41ตัวเดียว ค่ะ ก็คือหั่นล่ะก็คือป้าเว้าสู่ฟังหั่นล่ะค่ะ กลุ่มตั้งขึ้นก็คือค่ารายจ่ายก็คือ299ค่ะ299ค่ะ เข้ามาไลน์เบอร์ 0838453898 นี่คือไลน์ปกติไลน์สิคุยกันก่อนค่ะ ผู้ใดเข้ามาไลน์นี่แล้วก็สิดึงเข้าไลน์นั่นค่ะ ก็สิเอา QR code อีหยังให้ไลน์นั่นล่ะค่ะก็คือเข้ามาไลน์นี้ก่อนเพราะว่าเฮาสิคุยกันไลน์นี้ค่ะ เฮามีหยังก็คุยกันอยากด่าก็มาด่าไลน์นี้เลยค่ะและด่าป้า <laughs> ยอมค่ะยอมให้ด่า <laughs> สิว่าจังใดก็มาว่าอยู่ไลน์เก่าเนี่ยค่ะ บ่ต้องไปคุยกันในไลน์ใหม่ค่ะ ก็เว้าสู่ฟังค่ะใครอยากเข้ามาก็เข้ามาค่ะ ซ้ำซ่ามัน สิเข้าซ้ำซ่าเลขสิเข้าค่ะ มันก็เข้ามา ก็คือถือว่าเข้าละค่ะค่ะ บ่เข้าตัวนึงก็เข้าตัวนึงค่ะเลขบ่หลายตัวค่ะ เลขผู้อื่นหลายตัวก็นี่ก็ซื้อได้แล้วค่ะ ก็ ทนเอาค่ะ สู้กันมาโดนเราก็ต้องสู้ต่อนะคะนะไทเฮาค่ะ ผู้ใดซุยก็เอาไหมค่ะ ผู้ใดซุยก็เอาไหมค่ะ ให้ตลอดค่ะถ้าเขากุ้มแล้วเพิ่นถ้าเขากุ้มกับเพิ่นเพิ่นให้ตลอด ตลอดกาลค่ะ เพิ่นสิให้ไปยาวๆเลยค่ะ มันก็มีเขาแน่รุดแน่เฮาก็อย่าว่ากันค่ะก็คือมันก็เฮาก็มองบ่เห็น ว่ามันสิเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะก็คือก็เห็นใจเนาะค่ะเนาะถ้ามองเห็นมันกัน โยนตุ่มตุ่มเอาป้าบ่บอกไผแล้วป้าก็เอาผู้เดียวตัว ป้าคันมันฮู้จักว่ามันตุ่มตุ่มตลอดนะคะ ป้าก็ โยนเอาผู้เดียวตัวไผสิมาหา ถ่ายคลิปหน้าแดหน้าดำหน้าแลอยู่นี่ <laughs> ค่ะ คลิปนี้กับ ดีใจนำผู้ใดค่ะเสียใจนำผู้บ่ได้ค่ะ ก็เอาไหมผู้ใดบ่ทันใดก็เอาไหมค่ะ ออก15มื้อออกเทื่อนึงค่ะเดือนนึงมี2เที่ยค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิให้แต่รัฐบาลเด้อค่ะ เพิ่นสิให้แต่รัฐบาล หวยลาวหวยหยังเพิ่นสิบ่ให้ เพิ่นสิบ่ให้ว่าซั่นเพิ่นบ่มีเวลาค่ะเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดค่ะ เพิ่นสิให้แต่รัฐบาลว่าซั่น เอากะ รัฐบาลถ้ามันเข้าคุ้มเนาะค่ะเนาะเฮาก็มีเวลาหายใจค่ะผู้ใดบ่ถือก็เสียใจไปกับพวกใกล้สิหัวสิออกก็ปิ้งขึ้นมามีกำลังวังชาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ <laughs> คือป้านี่ล่ะ <laughs> งวดที่แล้วได้แต่เลขวิ่งโอ้ยหน้าง้อยอยู่ค่ะได้แต่ทุนก็เกือบบ่ได้ค่ะ ได้แต่ทุนขึ้นซื้อหลายค่ะ สองงวดซื้อหนักเลยค่ะงวดนี้กับงวดที่แล้วค่ะซื้อหนักแล้วค่ะ เริ่มหนักแล้วค่ะรักสองค่ะ โอ้ยสองหน่อยสองใหญ่ค่ะ <laughs> อย่าบอกว่ามันอายคนอายเพิ่นค่ะ กันละค่ะ ใครแน่ ใครแน่หันใจโล่งงวดนี้เข้าบนเข้าล่างก็ ดีใจค่ะ เข้าอีกเลยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย โดนใจให้เตะเข้าเลขลูกเลขเต้านี่นะค่ะให้ FC ได้ ยิ้มหัวนัวม่วนกันแน่ค่ะ จักหน่อยก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ สิโจ๊ะโจ๊ะกันตัวเฮา ไอ้บุญกฐินแล้วนี่กับบุญกฐินอาจารย์ไข่กับวันที่9ที่10นี่ก็เริ่มสตาร์ทแล้วค่ะ ก็สิ เลขของไออาจารย์ไอ้ปู่ปริศนา เข้าค่ะ เลขฝันเพิ่นค่ะ เข้าบ้านเลขที่เพิ่นค่ะ บ้านเลขที่เพิ่น35เอา36ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่น36เข้าค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปบ้านแม่เพิ่นน่ะ ไปบ้านโยมแม่เพิ่นน่ะค่ะ ก็เข้าค่ะ สิได้ไปตามตัวบาดนี้ปู่ปริศนาเพิ่นออกพรรษาแล้วเพิ่นสิพุ่นละ ไปอยู่จุมศรี อาจารย์ไข่เพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลเพิ่นสิยกอาจารย์อันปริศนาปู่ปริศนาไปไว้พุ่นว่าซั่นเพิ่นวัดพุ่นเพิ่นบ่มีพระ ค่ะ วัดจบบ้านจุมศรีที่ดังๆแต่สมัยก่อนน่ะค่ะ ที่ให้หวย หวยเพิ่นเข้าแล้วค่ะ ออกพรรษาหวยเข้าแล้วหวยอาจารย์ ปู่ปริศนาเนี่ยค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ